สวัสดีครับกิจกรรมสดมนความเพียรพระกิ่งพิริพินาศครั้งที่53วันที่22มิถุนายน2 5 6พครับบัดนี้เป็นวันที่22มิถุนายน2568เป็นครั้งที่53ที่ข้าพเจ้าสารพงไคเคลื่อนขอขอเสียงขสายญาติพี่น้องญติแลมเหต่างขอเป็นผู้จัดทำบัตรคำอวิชาและอาจารย์อุปชาแด่คู่บาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติรู้ได้มีสมาธิทุดจอดขลับสาระตงยัระบตรอย่างเดวยเทอบ บทหนึ่งบทกล่าวพระยอรหังสมมาสมุทโธพระกวะผู้ทางพระกวันตั้งที่ว่าเถมีสวาข้าโตพระกวะตาธรมโอธรรมมังงานมัศมีสุปฏิปันโนพระกวะโตสศร้าวังังโฆสังขังนามามีบทที่สองบทบูชาพระฤาทีนาหังสมมาสมุทโธจุจีลังประฤานุภาหุนโตคินนัทิธนมมนโตทันิปัญละิหิจัดที่สติยาวชิวังอาหังพุทธังธรรมมังสังขังสานังขาต่างขโตปูเชมิแะตัณตยังธรรมมังจัดรามิโสธินาบทที่สามบทสดชุมนุมเทวราสมาตาจักรวาลสุอัตตาสนุเทวตาธรรมมังวิลา คีลิสิขดรัตเตจะตะลเหตุมาในที่เป็เหตุจะขมตรรูว่หักขาเหตุในคีหีวัตุมิิเขเตภมมาจยตุเทวชหรือวิสะขัว่านาคาติฐานตาสันติเกยังมุนีวะนจลังสัตภูมิเชันตุธรรมสวกาโรนตาธรรมสกาโรนตาธรรมสวกาโรนตาบทที่สบทสวดนากกังบทสวดปุพานนักกาง สมรสาปพระคาโตระโตสมาสัป <poisoned. S 2> ุรษาสมุทรสาพระควโตระโตสมมาสัปุรุษาสมุทสัพระควโตระโตสมาสัปุรุสาบริหัทบทสวดใจสนาปะหาพระปะขะพูดทางสันนกษฐาิธรรมสันนกษฐานช่งขังสันนกษฐาิทุตยมปีพูดทางสันนกษานทุตยมปีธรรมสันนกษฐาิทุตยมปีชังขังสันนกษาิทัตยมปีพู้ทางสันนกษฐาิตัตยมปีธรรมสันนกษฐาิตัตยมปีสังขังสันนกษาทมปบริโภธบสัจจคิยาฐานนสิเมศนังอนยมพุทโธเมศวรังเอเตนะสจวัชนนะสเม บทที่เจ็ดบทสวดติรัตนะปะนามะคาถาผู้ทางนเมรัตตปูตะสะรีลัจจิตังธรรมเมนะรัตตปูตะวิสุทธิทิสาลังสังขังนัเมรัตตปูตตะสุสีรัทิทิงเอตังนเมติลัตนงรัตนะแตยาวะหังสมาสโมสริตตวัตุวิเศษรัพ์ภูตังอัญโยยายุตะยุตะคุณะโยขวะปัสสปะวัตังอสมิตะยัมหิปิตะเทวะยะถาติหันเตเอกลางวินาตะทิตะเลส สมัสสัมเวนะโลกเกกะทจิจเลนะจะปาตุขูตังคัมภีละน,นันวิสัยังอตติทุทุสถานวินยุหิปันทิชนะชนะเนหิวิชัดฉลูปังโลกเกมิเกหิจิกะทัดจุป,ปรพณียังเกสันจิสุทธุวิธิตังคุณายกายะยตายะนามเิเฮวะชนะตายะสูวิสุตตมปิสม,มุตัส,สตังนามสิสุทัพปสาสถานางปุญยัตทีกานามะสม,มุตตมะปุลยภูมังทุขาป,ปมุต จะนับมุขาสะนางขตานางปูชาในเถสุปละมังอภิโพชเนยังนิพานัคชิกิรยายุปัตตินิสยถังสมากิเลสมาระโสธนสิทธิยาจาสารุปอัตะกุสัตเลหุปสมวณียังปาณิหิจาปิสานางขมานียะเมวะสัสมาหิตังติลตนางสนนางขตัมหะและติณทิวังคณะเนสุมนัตนสมานาปูเชมาจาปิศสตังปุสัตสุปัสสานจิตตาตถานุปัตติ จรลิยาสถารตาจะปุญเยนะตถา,าสุกะเตนะสุขิภเวมุเตเชนาตาสาจ,จะสถิปิสุวัติโหตุโยเจธาธรรมวินัสยัมิปมาณพูโตโลกุตลาพิสมยโยติจโตสุโธชังตาโสป,ปนิสัยะยะจายะาอย,ย,ยามปิโหตุวัตุตตเยปริจิตโตสุปปาสาทกาโลประสดที่แปดประศรนามาการิษาน โยจักขุมามภะพลากัจโถสมาหุตโธสุขโตมุตโตมรัสสะปาสาวินิโมเจยันโตปาเปสิเขมังฉนันตังวินัยยังพุทธังวันตังสือสารมามิโลกะสัตนาทัจจวินัยยักกันจะตันเตชันเตชัสิทธิโหตุสัพพันตรายะจวิยันสเมนตุธรรมโมทัชโยโยวิยะตัสสะสัตถุทเสติโลกะสาวิสุทธิมักขังนิจญานิโกธรรมมาทะรสสะถาลีสาตาวะโหสันติกะโลสุจิโนธรรมบางวันตังสือสารมามิมหัปทาลังอุปัสสัตถาหังตันเตชัเตชัสิทธิโหตุสัพพันตรายะจวิยันสเมนนนตตตุุุสสสััมเาาข ปาปูกิเลสเชนสชัจเชตาสันโตสย,ยังสันตินิโยชโกจะสวัสขาตะธรรมังวุธิตังกะโลนติสังคังวลาตังศิลสาธรรมมีพุทธานุพุทธังสมัสสีลาทิชินเตยชาติชาติสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุปวสุที่เก้าปวสุณโมการะอัฏฐานกฐานณโมอาหัรโตสัมมาสัมพุทธสัมหิสโนนณโมอุตตะธรรมะสะสวัสขาดเสวะเตนะทโมมหาสังคัสสาปิวิสุทธัสสีลทิโนณโมโอมา ตายาลัทธิรลัตนาตยศาสตสาธุการนโมโอมะกาติตศาสตตัสสวัตถุตัสปินโมกาลปภาวิาวิครจตุปัทวันโมกาลนภาวสุัิโหตุสมทานนโมกาลัสเตชนะวิถีมหิโหมิเตชวาบทสดที่สิบทสดมหาสมัยสุดเอวเมสุตังเอกังสมัยยังพระวัสเกสุวิหติกพิมิหงสมิภายในพระตาพิจุสังเคนะสัทธิงบรรจมติหิพิโกสภิสเีวะหันเตหิชาชินโอกาธาตุพิเทวตายยมภูเยนัสันิปิตาโหติพระวัตังพระสนิยังพิโกสังขั วิหารติก wat um ับเป็นถ ah ok ุงสมิงไม่เห็นนิมหาตตาพิกุสังเคนะสัตทิงบัจจัมภันตะหิพิคุสัพเทสัพเทวะหันตะคิทัติยิโลกาทาตัหิทุตายุเยนะสันนิปิติตาโหติพระขวานตาพระสัตยาพิคุสังคันใจยานุนะมายามปิเยนะพระขวานเตนุปัสสังกามายามุปัสสังพิทวะพระกุตโตเศรษฐีปัเจกธาตุเสยามัติอรหโขตาเรวะตาเสยถาปินามาพระระมารุริโสฉมันทิวามะหังสัมมาภาษาลิยะนภาษาลิวังพะหังสัมมิชยะเอวเมีวัสุสุทิเวสุอิตตาพะะโ อาตระโขตาเทวตาพระมันตังพิวัฒเทสวายกมันตังอัถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระกตโตสันติเกอิมังคาถังฟาสิบาสมโยปนะสมิงเทวกายาสมัคตาอาคตตมภัอิมังธรรมสัมยังทักขิตายวะอราทิสังพันติอระบอราเทวตาพระกัตโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตันตะพิโคสมาถังสุจิตตังอัตโนอุชุปากะสูธารถิวานิตานิคันเทสวายกิธิญานิปัตสัติปันทิตาติอระบอราเทวตาพระกตโตสันติเกอิมังการังอภาสิเทตวาขี่นาเทตวาี่ตัวเทตวาีตะขีลังอิ อินทขีรัโอหัจมัตเมชาเตจันติสุทวิมลุมตาสันตาสุขนาตขอพระราชาพะตุทสตีกิมังคาถังปิเยเกจิุถังสนนัคตาเสนาเตขมิสันติอาบายะภูมิงปะหายามนุสังเทหังทวะกยานังปะิปุิสันติิขหอพระพาิมันเตสิยเยนะพิขเวทสุลกัตาลุสุเทวตาสันนิปิตาโหติตถาคตานทัยาพิขุสังคัเยปิเตพิขเวสุงอติตามัทธนังทศะถสมะสัมุทธาเตสัมปิพุทธะตั ปีไม้หั่นตีแต่ที่อาชีพสามีพิ่เขเวทุกยังนาไม่คลีสามีพิ่เขเวทุก็ยนงนาไมิเทพสามีพิ่เขเวทุกยันำนามิต่างสุนทรัตตุกัมมันติกโรตอัปภาษิสามิติเอวันเอวันพันเตติโคเตติพิคุภควาตัวปัจจโสสุนภควาเอตทวโวจะสิโลกามนุษย์กัสสามียถาภูมารัสดาเยสิตาคิริขับพลังปีชิตตาสมาธิตาปุถุสีเพราว่าสลนนาโลมาหังสามิสัมพุโนโอทาตมานาสาสุทาวิปัสสันนาวิราชิโยปจัเตวะ แะสวาววันนกปะิตาโตมิิสถาสาวเกสเนรเตวกยาพิาตเตวิชาหพิุโตเตสละปมมุสุรังพุสสันนังเตสัมปุานังอนุสัทัสนังอาเปเกสตะมะทะุทะสังอาสัตัสตังเอเกสัต ศานังอับนุสานมัสอเปเกนันตมัขุที่าสพุทธาขุงตจนจะสัพพังมิยวิชิตมระมาตโตมิิสสัพเกเนเตเวกยาพิกตาเตวิติโวเดวหังติยิสุมิคิรัคอนุบุปโสสตัสหักขะเสวยขับังกปิละควาอิทิมโตชติมโตวันมโตสัสินโนมัทมาาพิกมิคุังสามิติวันังชาติสักขะเสยมาวตายเจขานตานิโนทิมโตชตมโตวันมโตสัสสินโนมัทมาณาิน อิเกเตโสและสัสสายขานานต่อโนที่มันโตชุติมโตวันั้นมันโตสัสนุมทนาพิกรมิกลงสัมมิติวังเวสาิตาปัจจสตายขานานัลนต่มิโนอีกที่มีโตชุติมาโตวันั้นมันโตสัสนุทำนานพิการมิงสัมมิติวังกุมพิโลราชกโกเวปุรััเวสานามพิโยนังสัตสัสายขานางปริยุปัสติกุพิโลราชกโกสุปัสสนิติวังิตัจสะนาละตอมโที่มโตชติมาโตนั้นมันตสัสนุาทานิกมิ พโวอิทนามาพลาอิที่มโตติมโตวันนมัโตสนธรรมนาพิกรมิคุณังสมิติงวังชิมันจัติสังราชวิโรุปักปาสตินาขนังที่ปฏิมหาราชาษัติสปุตตปิตัสสะพะโวอิทนมามาพราอิทมโตยุติมโตวันนั้นมันโตศาสนาบุญธรรมนาพิกรมพิคุณังสมิติวงวังอุตตลันจัติสังราชกเวโลตภาสาสติขะนังที่ปฏิมหาราชกัตริปุตตปิตัสสะพโวอิทนมามาพลาอิที่มัโตยุติมโตวันนั้นมันโต แต่สังมายาวทโาภาาอาคจะถามมายาคู่เตนหูเป็นเตนหูพูจะุกตัวหารจันทน์น้ตภาจกดใจกินนตดิือจ้ะ ปราโทมาบัรยุจัตเทวสุตโตจามัติจิตาสถึงนเจคณพลนัลโลดิชาโนสโพอังคูปัจติโคเจวัตินทารุสุญญาวัจจะไสเอเตจเนจราชโนคันทัพสารหลักชุมมิบุทนามายพิกรมพิคุณเอาขันมิติงวนังอัลาคูนาปาสาหนาขาเวสราชาสักการกรรมรัศตาราอากูปยคาสัยันพิยามุนาทสารลัฐานจะอาคูนาคัสสิโดสิลาบโนหานาโคนสมคัศสารมิติงวนังเยนะขลาเชสัสสาหลักติทิพานทิชาปะกิวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวนัชมาตตตาจินดาสุปันนาอิติเตสานามังพะิจตมส เขมมากาสิพุทธโศสาทวจาิวาหายนตานะคาสุานนาสรามากาสิพุทังชิตวัวิชลาสินาสมานสุนาบัสราสิตาพัทโรวัส วสวรเสตตที่มาตสโนกนทามามาอสรแถวเวกสาวปาจตสุจินจัหาลาโทน้ำมุกีสาหัสตันจักปพริปุตนังสภเวโรจันมกาสนาหิพะลิงเตนางากุพัมาขมยสมยโยธานิพนเตปิโกนัสมิติงวานางอาโปจเทวะปาริพิจเตโชวโยธาขโมยลูกณาเทรุณาเทวะสโจจะสาสามเป็นตังก็แม่กจกาอาคูเทวะสัตนเสตตกายาสเนัตอวิโนที่มาตยุติมาตวันนั้นมาตัวสัสิติงััตสมมุ อาคุปันทวลกับวสงวสุเสรโกสกุลบะคาพลินทโชเสเตหะรักกายสเพนะวตไวโนทมโตวพิธมาตวันมาตสัจโนมัทมนาพิกามุพิคุณนงสมิติงวะนางอาทาคุณสามภูเทวชลมักขิติขาริวะอริสกาจัโลชาจัอุมาบุพพัทสินโนวัลุนาสัตถมามาจัอตุจาจัอเนชกาสุเลยยัจจุลาอาคอาควสวนิสโนเสเตหะกายสเพนะแล้โต่โตวโนที่มาตัวพิมาตววันมาตัวสัจฉนมัทมนาิการมุ อัฐากุภตโยเทวาเยจจจคุทิวัสิโนปละคามหาปละคาอัคุทิวัสิโนเสตเตรกัยสพเพนะต่อิโนที่มาโตสมันโตนที่มาโติมันโตวันนันมโตสัตโนะมนาพิกมุนที่มาโติสิมันโตวันนันาโตสัติโนพะมนาิกุนพคุณาสัมิตรวานังสุกาลุมะฮะอรุณาอัคุเบคณะทาสาโอคาตะไคมาพมุอคุิวัจคนาฐาตาหราคชันสกาเจสัตสิสัพพิกา ยาสั a สินโนสธนายางอาคับิโนโยยโยติซัเพื่สติเสตาขยาสเพนะตวใโนที่มันตพืเต่ประตวันนั้นมันโตสนโนมันรรมนาพิกมุมิกุรังสมิติวันงขีมียาดุสิกายามากากาจัดสัน ยสัิโนสัมพิตกรเศรษฐาจนจะอสวรริโนอาโกปะอากปะลนิมิตาเสเหาขยสะเพนะต่โนอิมโตชุเตมโรวันะมันนามาโตสัสิโนเมื่อมนาพิกมุิกุนางสมิตรวันางเสเตเทวานิการสะเพนะนาต่อนิโนอุมโตชุเยนวัอะมุนน่ามาโสัตสินะนเมื่อถ้ามนาพิการมุมิกลนางสัมพิตรีันนางเศรษฐ์แต่เทวานิกาสะเพนนะนะต่อไปโนอุทิมโตชุตเตมโันะมันนมโสัสสเอามาิรุมิกา กะวัสวัติโนเตสัญจามัชะโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตย์สเพยส์พิกเตเสนเททิวสัมมมเกมรัสนาพิกามีปัญหาการนัสธกมันที่ยังเอทัคการนาพันธะหลักนัทพันธะพระบุตรโวสมันตาปริวาริธามาวงมุจิธาคุจินังอิติตธรรมหันโนกันธาเสนังไปสยิปันนินาตรมาหัตจักลังกาตะวันะเพลระวังยถาภูสโกเมโคทันยโตชวิชุโกตธาโสปจุวปทาวติสังโสอัสยังวมเสตัจะสมพังพิญญายมวิญมานันจะคุมารโตมิจสาสาวกีสาสน์ศาสนาธิิกตาเวชและเตจมรัสเซียนาพ วีตาลาเคหิปักกมุงในสังโรมันพิชยุงสัพเพวิสังคมาพยาตาเยสัสติโนโมทันติสาภูเตหิสาวกตาเตชนเนสุตาติบทสวดที่สิบเอ็ดบทสวดมังทัุตังหนึ่งอเสวนาจักรนางปัญทิตานจักรเสวนาปูชาจัปูชนียานางเอตามขตุมังสองปะทิรูปเทศาปเทสวัสสจักปุเพจจักตะตะปุญญาตาอัตตสัมมาปานิธิจะเอตามขตุมังสามพาหุตสัจะฉิปัญจะวินโย จะสุขเสกขิโตสุภัสิตาจะยาวาจาเอตัมมตุมังสี่มาตาปีตุอุดปทานังอุปัาลรสัจสังโฆอนาคุลาจะกรรมตาเอตัมมตุมังห้าธนันจะธรรมจริยาจะยาตากันตาธนันจะสังโฆอนัวชะตาลิกมานิเอตัมมตุมังหกอัลติวิรติปาปาปะมาชาปานาจะสัญญโมอปะมาโทจะทำเบสุเอตัมมตุมังเจ็ดคารวโวจะนิวัโตจะสัตตุถีจะกตัญญูตากาเรนะธรรมสวะนางเอตัมมตุมังแปดชันติจะโสวัตจะสตาสามัรถนานันจะทัสนังกาเรนะธรรมะ สากัจฉาเอตัมขุนตุมังเก้าตโปจะพำม,มาจาริยันจะอริยะสัจจานัสสนังนิพพาน,นัสสัตถิกิริยาจะเอตัมขุนตุมังสิบพุทธศาสตโลกัรรมเมหิจิตตังยสา,านักกัมปติอโศกังวิระชังเขมังเอ,เอตัมขุนตุมังสิบเอตาทิสามนิกตวานัสสัพพฒธรรมะปราชิตาสัพพัทธะโสถิงขจันติตันเตสังมังขุตุมันติ บุสรศรีที่สองบุตรศรอัตราปริตยังกินจิวิตังอิทวาหะุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณีตังนัโนสมังอัธิตถาคาเตนะอิทัมปิผู้เทรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุขยังวิระคังอมาตังปนิปณีตังยัทธชัคขาสกัมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะยมัติกินจิอธรรมปิธรรมเมรัตนีตังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุยังพุทธเศถโภริวันนะยีสุจริงสมาธินันตะ ลิกันยมาหุสมาธินาเตนะสมโมนวิชติธรรมปิธรรมมีะติลังปณีตังเอตานัสเจนะสวัติโหตุเยสปัคราอัฏฐจัตยจถังปัสสะถาจตาริเอตานิยุคาณิโหติเตทะขิเนยยาสุขาตัสสะสาวกกาเอเตสุทินานิมภะพลานิปิสัมปิสังเขแะแตนังปณีตังเอตานัสเจนะสวัติโหตุเยสุปายุตตามนัสาทันเหนะนิกามิโนโอคะมัสสานสนัมหิ เตปติปตาอมตตังวิไคหาลัทธาพุทานิพุติงพุชมานาอิธามปิสังเคราะห์ตนีตังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตตายติเกพอสมิงเตขีนาพีชาวอวิรุณิฉันทานิพันทติขีรายฐาตยามปฏีโปอิธามปิสังเคราะห์ตนีตังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุบทสวดที่13บทสวดทั้มบทสัสวัตอาตาหฮเวชิตังเสยโยยะจะยังอิตลาปชา อันตัดฐันทศกุลสศกุลนิจังสัญญาตัดจาริโนในวะเทโวนัคันธ์พโพนัม,มาโอสาพพมภามุนาชิตังอปะชิตังกยายิารายะถาลุปัสสะชันตุโนบุตรที่สิบสี่บุตรเกสาปุตตะส,สูตรภาษิตมิทงังเตนะพควาวชนะตาปัสตาอรหัตตาสมัสสะุเธนะเอธาเมตุมเหตุมเหมาอนุสารนเวนะมาปารามะปรารยมาอิติกิรยมาปัตักกัสมปะเฮนะมาตักาเหตุตุมานนยะกะเหนะมาอังกาลาปัลลิวิตะเกนะมาทิฏ ทินิชานาคันติยะมาพัพพาลุปตายะมาสมโนโนคลุยะถาตุเมเหอตตนาวะชนะยถาอิเมธรรมากุศลัอิเมธรรมาสวัจฉัยอิเมธรรมาวินญูคลหิตาอิเมธรรมาสมมาตาสมาธินาอิตายะสุขายะสองวันติอัฏตุเมเหปชัยปช้าเหยยาถายถาตุเมเหอตานอตตนาวะชนะยถาอิเมธรรมากุศลัอิเมธรรมาอนวัชฉัยอิเมธรรมาวินญูปสัทถาอิเมธรรมาสมมาตาสมาธินาอิตายะสุขายะสองวันติอัฏตุเมเหอุปปสัมปชะวิหะเลยยาถาติ บทสวดที่สิบห้าบทสวดอุปปัตเตยสูตรอุปปัตเตยติชีวิตแต่ปัตตมะมายังฉลูปนิตาสันนสันติตานาเอตังพยังมรณีไปขับมานปุญญานิกายิราธาสุขาวะหานิอุปปัตเตยติชีวิตแต่มะปามายังฉลูปนิตาสันนสันติตานาเอตังพยังมรณีไปขับมานโลกาบิสังปชาเหสันติเปโขโยธากายเยนะสังยโมวาจายะอุธาเจตสาตังตัสสะเปสสะทุขายะโหติยังชั่วมาน ประกาศโรติบุญยังธรรมโมหเวรขันติธรรมจาริงธรรมเมธรรมโมสุจินโนสุขขมาวะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนักทุกขติณคัจฉันติธรรมจาริสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญาปัจจติอัถานิพินติทุเขเเอสมาโกสุทิยาสัพเพสังขาลาทุขขาติยถาปัญญาปัจจติอัถานิพินติทุเขเเอสมาโกสุทิยาบทสวดที่16บหกบทสวดอปานกัะชาดุอปานกัะฐานะเมเกธุติยังอหุตกิกาเอตััญญาญเมทาวีตังคันเถียญอปานกังผู้หเวสล นางยันติปัจพตานิวานิจะอารามาลุขัจเจยานิมนุษสาวพยัสตชัยตาเนตังโขสารนางเขมังเนตังสามุตตมังเนตังสมมาคัมมะสัพพาทุกขาปมุจติโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังขันจะสารังขตโตจะตาลิอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายัปสติทุกขังทุกขังสมุปสมุปปาทางทุกขสัจจะอติกมังอริยันจะอัตถังคิกังทุกขูปสมาสมัครามินางเอตังโขสารนางเขมังเนตังสามุตตมังเอตังสมมาคัมมะสัพพาทุกขาปมุจติบทสวดที่สิบเจ็ด บทสวดพันเทกะรัตคาถาอติตังนานะวะขมะยะนับปาตติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควนถึงไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยตัตีตามปะีนันตังอปัตตันจะนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เปอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอยังมาไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังจะถาตถาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิธานัปนุกลุหเยก็บุคุลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งง้นไม่คุนแขงทำน มาตัดปังโกชัญญ์ยามรนางสุเวเพื่งทำเพื่งทำความเพียรเสร็จนี้แหละใครต้อจะรู้ความตายวันพุธณิฮิโนสังฆฆั่งเลตนะมหาเสนีนัมปรจุนาเพราะว่าความผัดเถียงกับจุรดาผู้มีเศีลในใหญ่นั้นจะมีแกเราทั้งหลายเอวังวิหารลิมาตาปิงเอาโหรัตตมะตันทิตังตันเตตันเวพัทเทกัลตโตติสันโตอจิคเตมุนิติพระพูทธีพระพุทธีมโสผู้สงบย่อมได้บุคคลผู้มีปุติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดขันทั้งกายวันในการคืนนั่นแหละว่าผู้ปฏิตรีหนึ่ง กินหัปปะจเว้คณะปาฐะฉลาดธทมโมหิฉลังอนัตติโตเรามีความแก่ธรรมดาจะล้มพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาทินมทมโมไม่ทิพยาทินอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้ธรรมดาจะล้มพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรละนาทมโมไม่ทิมรละนาอนัตติโตเรามีความตายธรรมดาจะล้มพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพพิเมไปเยหิมนาเปหินานาพาวะวินาพาวเราจะลเวิ่มไปต่างๆทุกเราจะต้องถัดพัาดเจ้าของรักของเดือใจทั้งหลายกรรมมัสกรรมโมไม่ทิกรรมมัสทยอทกกรรมมโยนิกรรมมัพันธุกกรรมมัปฏิสารโนเรามีกรรมป็น ของตนมีการเป็นผู้ให้ผลมีกรรมนั้นเ,เกิดมีการเป็นผู้ติดตามมีการเป็นเค่องอาศายายาัยอย่างกรรมมังกริสามีการยันงวปะปะกังวาตัสสะทายาโทภริสามีาราาเราทำกรรมในไว้เป็นบุรุษเป็นบาวเราจะต้องเป็นทายาทคือเราจะต้องรับผลของกรรมนั่งสืบไปเอวันอมัมเหติอภินิหารปัจจะเวกิตพพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเทิด บทสวดที่19บทสวดเทวตาอุญาตยุชนะคาถาทุกขปตายุทธ์ขยาปิตายนี้พยาสกปตายุทธนี้โสกาโหตุสเพย์ปีปานิโนเอตาวตาจะอัมีที่สัมพรตังปัญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสภาสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสทายะสีลังละขันตุสัพปทาภาวนาพิรตตาโหตุขันตุเทวตากตาสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจเกนจะยังพลังอรทั้งตนนั้นจะดไปชนะขังที่มิสัปโสบทสวดที่20บทสวดเทวตาปฏิชนะคาถาขันธมายังปฏิชนาคา มาทานในนครตูตุกุจิตาโสถิงก็โลเตทาวิหาระบันทะเลเทนะจะมัชานวากาจพิโคสารามิการานนปฏิอุปสการขามาจะเทศนิเขมาจะอิสราสันตาเนกูตาสุกิตาพอนตุเตชลาภุชายเยปิเตอันทักสัมพวาสันเสรยทชาตาถาวุปัติการนิยันทิกังธรมาวรมติจเตสเพปิดพวกข้าศัตรูโลตุสังขยันทัตุจิลังสตังทำโมธรรมะราชุปุคลาสังโคโหตูตมะโควะอัถายะจะกิตายะจะอัมเหและขันตุสัตธรรมโมสเพปิธรรมะจันลิโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธทมเมอริยปเวติเตอบทสวดท ฐาน,นิกรารตะสะขอสัตว์ทั้งหลายมีสุดมีมารยา,น,ายนันยานิกตาในกะตกะกตานิเมจงเป็นผู้มีแสงส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำัาปณิเตศน์จัดพักิโนโหตุและสันตะสันตานันตะปาปา,ปานัก,กาแระแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วเยปิยาคุณาวันตาจากักคือชนเหล่าใดผู้เป็นผู้เป็นที่รักผู้มีคุณไม่ไมหังมาตาติตาทโยมีบรรดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ถามเมจัด ญาติที่ถาวรที่ข้าพเจ้าเห็นหรือแม้ไม่เห็นอันเยมัชชาต่าวริโนโลแลสทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสตาติฐันติโลกัสมิงใดมีเวนกันตั้งอยู่ในโลกเตภุมาจตุโยนิกาคเกิในภูมิสามเในกัมเรศีปัญเจกจะจตุโวการามีขนาหาแรกขนหนึ่งในขัสังสารั้นตามพอเขาเวทท่องเชื่อยน,น้อยและภพใหญ่ญาตังเยปฏิทานอเมลสัตว์เราได้ทราบการให้สมบุ์ของข้าพเจ้าแล้วนโมฐานตุเตยยังขอสัตว์เหล่านั้นจงอมุทนาเองเถิดเยจิมังนัปชานติก็สัตว์เรานั้น ม่ยาชิมนานะคุญญานังอนุมนนนโมทนาเหตุนาก็เหตุชิโนาบุทั้งหลายที่พระเจ้าได้ให้แล้วสัพเพสตาสถาโหาตุขอสัทังโกลทุกอย่างมีเวรเอาเวลาสุขาชิโนอยู่เป็นสุขเสมอถถเถิดเคมาปัทันจปะปรับโพนตุแลจนถึงเหนืออันกเกษเถิดเตสะสาสิทชตังสุภาขอความหวังนี้ของสารเหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ้วอันชอบ่จ่ายฐานด้มีความเพียรแงส่งแห่งการบูชาพระนตยด้วยการสยามส่วาสู่พริทิ์ะทางเหล่านี้ขอความสูขสวัสดีจงเกิดมีแกพระเจ้าขอใพระเจ้าพระาิจูงจงโปขอพระเจ้าเหลือทางลทางรำขอตัเทพทุกทั้งหลายพ้อนุทานในการสยามสและธรรมเหล่านี้เมือไ่้พันาแล้วบทมนต์็นฟ้อนใ้แกข้าพเจ้าลูกุกคนใระเก่งเมนที่ไปน่าโดยบนที่สมเด็จพระยาสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนพู้ทั้งางคทั้งหลายที่สามถสร้างขึ้นทนงที่ผ่านมาและที่จะสร้างในนักโคพรขอจงเพีปร มุ่งสงมุ่งสงททตั้งหลายเกิดจากสุดมนจริญพาขอนุเป็นผูรุบูชารรใชาสังฆบูชาขอพบุญนี้จงถึงถึงผู้บูชาลุ่มสุดมนเจริญพิาทุกท่านขอจงปลอัทั้งปวงผลจากความทุกข์ใจทุกใจทั้งสิ้นประสบสำเร็จจะล้เงิงที่การงานชสาทั้งหลายชันตรังสารมัทั้งหลายสมบุ์พร้อมนสมบัติบริสุทธิ์สมบัติเริสุทิดเห็นธรรมทำให้ในการในการมาหายเกิดปัญญาจางและเจริญจตุรุภพชัยสทธิ์คืออายุว